ครูอินทรา ศีลสมาธิ ปัญญา ทางพ้นทุกข์ของอริยะ คนทั่วไปมีกาลามสูตรช่วย วันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ครูอินทราขอแยกชี้แจง ศีลสมาธิ ปัญญา ของอริยบุคคลออกจากคนทั่วไปเพื่อความเข้าใจได้ชัดเจนขึ้นครับ ส่วนแรก ศีลสมาธิปัญญาของอริยบุคคล ทบทวน อริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ หรือความจริงของอริยชน ผู้กำจัดข้าศึกคือกองกิเลสและกองทุกข์ให้ดับสนิทด้วยหลักสี่ข้อ ตามที่ปรากฏในเรื่อง ครูอินทราชี้ธรรมจักร ทางสู่นิพพาน บันไดสู่โสดาบัน อนาคามี จบที่อรหันต์คำหายูทูบด้วย ครูอินทราธรรมจักร อริยะคือประเสริฐหรือผู้ประเสริฐ มีศีลเป็นกรอบเพื่ออริยชนจะได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบครับ โดย 1. ศีลเป็นข้อปฏิบัติทางกายวาจาใจ ให้เกิดความสงบสุขในสังคมของอริยชน ด้วยการไม่ควรเสพสองสิ่งคือ การพัวพันด้วยกามทั้งหลายหนึ่งครับ พ้นจากกิเลสของปุถุชนคือคนธรรมดาสามัญหรือคนทั่วไปหนึ่งครับ นำไปสู่การเกิดขึ้นของ 2. สมาธิ คือจิตตั้งมั่นของอริยบุคคลในขั้นต้น โดยอริยชนได้กำหนดการเกิดขึ้นของสมาธิ โดยใช้อริยสัจสี่มี3รอบมีอาการคือเครื่องแสดง12อย่าง ตั้งสมาธิไว้เช่นนั้น วนกลับไปกลับมาครับ จนได้สมาธิอันสงบนิ่ง เกิดความสงบสุขที่แท้จริงขึ้น อันนำไปสู่ 3. ปัญญา จะเกิดขึ้นเมื่อจิตสงบแน่วแน่ครับ และดวงตาได้เห็นซึ่งเหตุแห่งทุกข์ทั้งหลาย อันเป็นผลมาจากการเวียนว่ายตายเกิดของเรานี้เอง ที่วนเวียนตายเกิด ไปอย่างไม่รู้จบสิ้น ปัญญาเกิดขึ้นจากความเบื่อหน่าย เห็นเหตุจากสิ่งไม่เป็นจริง ไม่มีตัวตน แต่สมมุติขึ้นนี่เป็นเราเขา นี่เองที่นำทุกข์มาผูกพันตัวเราไว้ไม่รู้จบสิ้นครับ ด้วยปัญญารู้ อนิจจังคือไม่เที่ยง ทุกขังคือทุกข์ อนัตตาคือไม่มีตัวตน ปัญญานำไปสู่กุศลธรรม สู่การละทิ้งความไม่เป็นจริง ความไม่มีตัวตน มุ่งไปสู่ความแท้จริงครับ คือทางสู่นิพพาน ความสงบยิ่งที่ได้จากศีล สมาธิและปัญญานี้เองครับ นำพาให้เราหลุดพ้นจากกิเลสมารที่หลอกล่อเราให้หลงผิดไปทุกภพทุกชาติครับ ปัญญานำพาอริยบุคคลหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เข้าสู่นิพพานอันสงบสรุปดังนี้ ปัญญาเกิดจากเหตุและเกิดผล ปัญญาเกิดจากการศึกษาหาความรู้ ปัญญาเกิดจากการฝึกปฏิบัติครับ ศีล สมาธิ ปัญญา เพื่อมรรคผลนิพพานของคนธรรมดา แต่จะต้องเข้าใจกาลามสูตร ที่สำคัญยิ่งกว่าพระสูตรใดๆก่อน ขอเริ่มที่พระผู้มีพระภาคเสด็จพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เพื่อจาริก คือประกาศพระพุทธศาสนาไปทางบ้านนอก หรือชนบทชื่อโกศลครับ เมื่อมาถึงนิคมของพวกการมะ ชื่อเกตปุตตะ เผ่าพันธุ์หรือโคตรของกาลมะ ได้รู้ข่าวว่า พระสัมมณะโคตมะบุตร คือนักบวช เป็นเจ้าชายจากราชวงศ์โคตมะ ผู้กำจัดกิเลสจนหมดสิ้นครับ พระผู้มีพระภาคทรงจำแนกธรรมได้ชัดเจน รู้ได้ด้วยปัญญาและทรงตรัสสอนให้ผู้อื่นได้รู้ตาม จนเป็นที่รู้จักไปทั่ว พระองค์ได้มาถึงที่นี่แล้ว พวกการมะมาเข้าเฝ้า ถึงเวลาอันสมควรจึงทูลถามข้อสงสัยว่า นักบวชแต่ละพวกมายังเกตปุตตะ ต่างประกาศแต่เฉพาะคำสอนของตน ตำหนิคำสอนของผู้อื่นให้ไม่น่าเชื่อถือ เมื่อเป็นเช่นนี้จะเชื่อคำสอนของใครดีครับ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ก็เป็นการสมควรแล้วที่ท่านทั้งหลายจะเคลือบแคลงสงสัย มาเถิด ท่านทั้งหลายจงฟังให้เข้าใจ อย่าได้ยึดถือ สรุปดังนี้ 1. อย่าได้ยึดถือตามถ้อยคำที่ได้ยินได้ฟังมา 2. อย่าได้ยึดถือตามถ้อยคำสืบต่อกันมา 3. อย่าได้ยึดถือโดยตื่นข่าวว่าได้ยินอย่างนี้ 4. อย่าได้ยึดถือโดยอ้างตำรา 5. อย่าได้ยึดถือโดยเดาคือทึกทักเอาเอง 6. อย่าได้ยึดถือโดยคาดคะเน คือประมาณการ 7. อย่าได้ยึดถือโดยได้คิดทบทวนดีแล้ว 8. อย่าได้ยึดถือโดยชอบใจว่าตรงกันกับความถือดีของตนนั้น 9. อย่าได้ยึดถือโดยเชื่อว่าผู้พูดสมควรจะเชื่อได้ 10. อย่าได้ยึดถือโดยความนับถือว่าสมณะนี้เป็นครูของเราหรือเป็นพระพุทธเจ้า เมื่อใดท่านทั้งหลายพึงรู้ด้วยตนเองว่าธรรมเหล่านี้เป็นอกุศล มีโทษ ผู้รู้ติเตียน ธรรมเหล่านี้ ใครถือเอารับเอา ถือปฏิบัติให้บริบูรณ์แล้ว เป็นไปเพื่อสิ่งไม่เป็นประโยชน์ เป็นทุกข์ ท่านทั้งหลายควรยกเลิกธรรมเหล่านั้นเสีย เราได้รู้แล้วถึงโทษของความเชื่อครับ จงอย่าได้ยึดถือ10ประการ เรียกง่ายๆว่ากาลามสูตร ประโยชน์ของกาลามสูตรทำให้เราได้มีโอกาสคิดทบทวน นำเราไปสู่ความมีสติ พ้นจากความโลภ โกรธ หลง แล้วเกิดปัญญาอันดีงามขึ้นได้ ดูก่อนกรามชนทั้งหลาย เมื่อบุคคลถูกความโลภ โกรธ หลง ครอบงำ 1. ย่อมฆ่าสัตว์ 2. ย่อมลักทรัพย์ 3. ย่อมคบชู้ 4. ย่อมพูดเท็จ ธรรมดังกล่าวสี่ประการนี้ เป็นอกุศลธรรม ย่อมไม่เกิดประโยชน์ ไม่เกื้อกูล ไม่เป็นไปเพื่อความสุข จนสิ้นกาลนาน บุคคลผู้โลภ โกรธ หลง ย่อมชักชวนผู้อื่น ให้เป็นไปอย่างนั้นด้วย อกุศลธรรมเหล่านี้ ใครถือเอา รับเอา ถือปฏิบัติแล้ว ไม่เป็นประโยชน์ เกิดโทษ เกิดทุกข์ได้ พระผู้มีพระภาคทรงตรัส อกุศลธรรมสี่ประการ ให้ชาวกาลมะได้รับรู้ เพื่อสิ่งอันเป็นประโยชน์ ดูก่อน กาลามชนทั้งหลาย บุคคลผู้ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง 1. ย่อมไม่ฆ่าสัตว์ 2. ย่อมไม่ลักทรัพย์ 3. ย่อมไม่คบชู้ 4. ย่อมไม่พูดเท็จ พระผู้มีพระภาคทรงตรัส กุศลธรรมสี่ประการให้ชาวกาลมะได้รับรู้ ถือเอา รับเอาถือปฏิบัติให้บริบูรณ์ เพื่อสิ่งเป็นประโยชน์ พระผู้มีพระภาคให้กรอบเป็นศีล หรือข้อประพฤติปฏิบัติของผู้มีกุศลธรรมแล้ว ยังตรัสเครื่องมือเสริมเพื่อช่วยให้เข้าถึงมรรคผลนิพพาน สรุป ดังนี้กุศลธรรมเพื่อความไม่หลงผิด ด้วยการมี 1. สติ คือความรู้สึกตัว รู้สึกผิดชอบ 2. สัมปชัญญะ คือรู้ตัวอยู่เสมอ ไม่เผลอตัว รู้ถึงความไม่เบียดเบียนผู้อื่น สัตว์อื่นโดยสรุป 1. เมตตา ด้วยมีจิตใจช่วยเหลือ 2. กรุณา ด้วยกายกระทำการช่วยเหลือ 3. มุทิตา ด้วยติดตามการให้ความช่วยเหลือนั้นๆ 4. อุเบกขา ด้วยความยุติธรรมที่แท้จริง การสลัดความทุกข์ออกจากใจขั้นต้น 1. การไม่จองเวร 2. การไม่ยึดติดไว้ด้วยความพยาบาท พึงเข้าใจถึงกุศลธรรม เป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูล จึงไม่มีโทษ ท่านผู้รู้แล้วสรรเสริญเพื่อความสุขได้ตลอดไป อันเป็นหนทางสู่มรรคผลนิพพาน ด้วยการเริ่มต้นการประพฤติปฏิบัติ ตามแนวของโสดาบันครับ แล้วไต่บันไดขึ้นไปทีละขั้น โปรดดูการเข้าสู่นิพพานด้วยศีลสมาธิปัญญา มุ่งสู่นิพพาน โดยศึกษาจาก YouTube เรื่อง ครูอินทราชี้ธรรมจักร ทางสู่นิพพานบันไดสู่โสดาบันอนาคามีจบที่อรหันต์ คำหาด้วยครูอินทราธรรมจักรครับ พึงเข้าใจว่าการเข้าถึงนิพพานอยู่ที่จิต ไม่ได้อยู่ที่การแต่งกาย สรุปกาลามสูตรมีประโยชน์มาก ชนใดได้เรียนรู้นำไปสู่ผู้มีปัญญา ไม่หลงเชื่อตามกันไปผิดๆเหตุใดชาวพุทธถึงไม่อบรมสั่งสอนกาลามสูตร เรื่องที่แสดงมาไม่ให้เชื่อ ขอให้ใช้สติปัญญาและเหตุผลไตร่ตรองครับ ขอขอบคุณครับ ครูอินทรา